ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ วันนี้จะมาพูดกันแบบง่ายๆกับนักร้องลูกทุ่งคนนี้ที่สำคัญเป็นครูเพลงนักแต่งเพลงอีกด้วยฉายาของเขาก็คือคีตกวีเพลงเมาแห่งกรุงศรีอยุธยาเรียกกันว่าหลายคนสมัยก่อนนั้นต้องรู้จักกันแน่เพราะว่าเพลงเขาดังเหมือนกันและก็ดังหลายเพลงอีกด้วยถ้าแอดมินเอ่ยขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมต้องรู้จักหรือร้องอ๋อกันเลยเพลงของเขาอย่างเช่นเพลงเล่าจ๋าเชื่อว่าหลายคนนั้นคงชอบเพลงนี้กันแน่เพราะว่าเป็นเพลงดังในสมัยก่อนจังหวะก็ดีเรียกกันว่าใครที่เอาไปร้องรำทำเพลงนี้ชอบกันเป็นส่วนใหญ่เลยเพลงเล่าจ๋านี้นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลง พูดมากเกินไปบอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมนักร้องคนนี้ก็คือสุชาติเทียนทองนะครับอย่าเพิ่งไปสงสัยกับนามสกุลเทียนทองนะครับเขาแค่เป็นฉายาในวงการลูกทุ่งเท่านั้นที่ชื่อสุชาติเทียนทองเพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็เลยมาพูดมาคุยถึงนักร้องคนนี้สุชาติเทียนทองเอาประวัติให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนิดหนึ่ง สุชาติเทียนทองนั้นชื่อจริงคือประเทืองเทียนสุวรรณเกิดที่ตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดก็พระนครศรีอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2481 เรียกว่ามีประสบการณ์หลายอย่างในการทำงานที่ผ่านมานั้นประเทืองเทียนสุวรรณหรือสุชาติเทียนทองนี้ ทำงานทุกอย่างหลายอย่างเลยนะครับเช่นพายเรือขายของทำงานรับจ้างชกมวยสาเหตุไม่มีอะไรเลยก็คือฐานะนั้นยากจนส่วนใหญ่สมัยก่อนนักร้องลูกทุ่งนั้นมีปัญหาเรื่องฐานะยากจนกันเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าทุกคนนั้นก็พยายามที่จะสู้ชีวิตกันเรียกว่าพอทำอะไรได้ก็ทำกันเต็มที่เลยแบบนั้นสุชาติเทียนทองนั้นก็ทำทุกอย่างเลยแต่สิ่งหนึ่งที่นักร้องลูกทุ่งหลายคนมีเนี่ย ก็คือว่าส่วนมากจะชอบร้องเพลงรักในเสียงเพลงลูกทุ่งรวมกระทั่งบางคนก็มีความสามารถในการแต่งเพลงสุชาติเทียนทองก็เหมือนกันนะครับเขาชอบร้องเพลงที่สำคัญเนี่ยมีความสามารถในการแต่งเพลงอีกด้วยพอตอนอายุ 18 ปีเนี่ยก็เลยเข้ามาเป็นสมาชิกของวงจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุลแล้วก็ได้บันทึกเสียงเลยนะครับบันทึกเสียงเพลงแรกเนี่ยสุชาติเทียนทองเป็นคนที่แต่งด้วยตัวเขาเองเพลงนั้นก็คือเพลงบ้านนาของเราเรียกกันว่ามีโอกาสแล้วก็ทำกันเต็มที่แบบนั้นเลยแล้วก็มีเพลงอีกมากมายที่ตัวเองนั้นแต่งไว้ อย่างเช่นครวญหาแม่ ปักใต้วิปโยคปลาบู่ทองวันสุดท้ายแล้วก็วิวาอาดูลแต่ว่าก็อยู่กับวงจุฬารัตน์นั้นได้ไม่นานนะครับเพราะว่าเริ่มมีชื่อเสียงดังขึ้นมาก็เลยมาตั้งวงดนตรีของตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่มีอยู่ก็คือว่าเขาไม่ต้องไปหาครูเพลงอะไรมากมายเขาแต่งเพลงด้วยตัวเองแล้วก็ร้องเองนี่แหละแต่พอร้องนานๆเข้าเนี่ยเขามีปัญหากับคอคือคออักเสบก็เลยต้องผ่าตัดต่อมทอนซิลอักเสบผ่าตัดออกไปก็เลยทำให้ เสียงของสุชาติ เทียนทองนั้นที่เคยหวานกลับมาเป็นเสียงใหญ่ขึ้นเรียกกันว่าเสียงนั้นเปลี่ยนไปไม่สามารถร้องเพลงแนวหวานๆได้เหมือนสมัยก่อนพอที่เสียงเปลี่ยนไปก็เลยเปลี่ยนแนวเพลงใหม่มาทำแนวเพลงสนุกสนุกเพลงจังหวะเร็วๆเพลงที่เรียกกันว่าพอที่จะขยับแข้งขยับขากันได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาเพลงดังๆของเขาหลายเพลงเลยอย่างเช่นเพลงเล่าจ๋าไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนเรียกกันว่าเพลงนี้หลายคนชอบกันมากๆนอกจากนั้นติดตามมาก็เป็นเพลงคุณคนเดียวเพลงนี้ทุกคนก็รู้จักกันนะครับคุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียคนเดินแอนหน้าแอนหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจแบบเนี้ยเรียกว่าเพลงนั้นจังหวะดีๆหลายคนก็ชอบเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญสุชาติ เทียนทองนั้นแต่งเองอีกด้วยแล้วก็ตามมาเรียกกันว่าเพลงจังหวะดีๆทั้งนั้นอย่างเช่นรักกันบ่ได้รวมกระทั่งแว่นวิเศษแบบเนี้ยชื่อเพลงพวกนี้เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันแน่นอนแล้วก็เคยฟังกันเพราะว่าเมื่อเขาร้องแนวเพลงเปลี่ยนไปแต่งเพลงออกมาแบบนี้เรียกกันว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็เอาเพลงสากลมาแปลงใส่เป็นเนื้อเพลงแบบลูกทุ่งแบบไทยๆทำให้สุชาติ เทียนทองนั้นมีแนวเพลงแบบนี้เยอะแยะไปหมดแต่ว่าปี 2527 เนี่ยสุชาติ เทียนทองก็ต้องยุบวงไปแล้วหันมาทุ่มเทกับการแต่งเพลงเป็นส่วนใหญ่เพื่อเก็บเงินไว้ทำศพแม่เพลงสุดท้ายที่ได้แต่งไว้ชื่อว่าพบกันที่เชิงตะกอนรวมแล้วสุชาติ เทียนทองนั้นแต่งเพลงไว้ประมาณ 484 เพลงโดยประมาณนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาอยู่เบื้องหลังนักร้องหลายคนที่ทำให้นักร้องเหล่านั้นดังขึ้นมาซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักนักร้องเหล่านี้แล้วก็รู้จักเพลงของนักร้องเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นสังทองสีใส ที่สุชาติ เทียนทองแต่งเพลงให้อย่างเพลงนิ้งหน่องโทนเพลงพวกนี้สุชาติ เทียนทองนั้นแต่งให้ทั้งนั้นของหฤทัยหิรัญญานั้นเชื่อว่าเพลงนี้คนรู้จักแน่นอนคือเพลงหนูไม่ยอมเพลงนี้เมื่อก่อนนั้นดังมากๆเลยเป็นเพลงจังหวะดีๆอีกด้วยนอกจากนั้นก็มีเพลงของเพชรโพธารามนะครับรักคนชื่อน้อยสุชาติ เทียนทองก็เป็นคนแต่งให้นักร้องเก่าๆก็มีประพินภูไทยอีกคนหนึ่งเรียกกันว่าแต่งไว้หลายเพลงเหมือนกันอย่างเช่นเพลงอีแมะชุมทางเขาชุมทองพวกนี้เรียกว่าทำให้ประพินภูไทยนั้นดังขึ้นมากับเพลงพวกนี้ด้วยนอกจากนั้นนักร้องคนสุดท้ายที่หลายคนรู้จักแอดมินก็เพิ่งเสนอไปก็คือรักชาติสิริชัยนะครับที่ทำให้เขานั้นกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งกับเพลงฉันทนาที่รักแล้วก็รักข้ามคลองของรักชาติสิริชัยเรียกกันว่าทำให้รักชาติสิริชัยนั้นดังมากๆโดยเฉพาะฉันทนาที่รักนี้ดังกันแบบสุดๆเลยถือว่าสุชาติ เทียนทองนั้นมีความสามารถทั้งเป็นนักร้องแล้วก็แต่งเพลงเลยนะครับ แต่ว่าบั้นปลายชีวิตสุชาติ เทียนทองนั้นก็มีโรคประจำตัวเกิดขึ้นแล้วในปี 2528 เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนสุชาติ เทียนทองก็เสียชีวิตลงจากโรคประจำตัวนี้แหละรวมอายุในขณะนั้นที่เสียชีวิตก็ประมาณ 46 ปีเรียกกันว่าขาดครูเพลงสำคัญที่มีความสามารถคนหนึ่งในขณะที่เสียชีวิตนั้นในห้างประจวบจำปาทองก็ดูแลเรื่องการทำศพฌาปนกิจศพเนื่องจากว่าบั้นปลายชีวิตของสุชาติ เทียนทองถึงแม้จะมีความสามารถเป็นนักร้องนักแต่งเพลงแต่บั้นปลายชีวิตนั้นฐานะก็ยังไม่มีอะไรมากมายกับบั้นปลายในชีวิตของเขานะครับฝากไว้แค่เพลงต่างๆที่ตัวเองร้องแล้วก็แต่งเพลงไว้เป็นอมตะให้หลายคนรุ่นหลังหรือคนสมัยก่อนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นได้ฟังกันเชื่อว่าหลายคนยังพอจำกันได้เล่าความตามอดีตก็เลยนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูได้ฟังกันกับเรื่องราวต่างๆของสุชาติ เทียนทองนักร้องนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่มีความสามารถและก็หลายคนรู้จักกันในสมัยก่อนซึ่งถ้าเกิดใครมีข้อมูลต่างๆนั้นสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้นะครับกับเล่าความตามอดีตวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ